เหตุการณ์สำคัญสู่การเป็น The Fool ทุกการตัดสินใจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่าง และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พระเอกของเรื่องนั้นต้องตัดสินใจที่จะเป็นผู้วิเศษ เมื่อโจหมิงลุยได้ทะลุมิติเข้ามาในร่างของคายโมริอาติ ผ่านพิธีกรรมบางอย่าง พระเอกได้ตัดสินใจที่จะใช้พิธีกรรมนั้นเดินทางกลับสู่โลก แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นกลับแตกต่างออกไป พระเอกของเรื่องนั้นได้ทะลุมิติเข้าไปในมิติแห่งทะเลหมอก และได้เจอกับ 2 ตัวละครสำคัญอย่างอันเจอร์ ราชาโจรสลัด และออเดย์ลูกหลานขุนนาง ในเหตุการณ์สำคัญนี้ ตัวเอกของเรื่องได้บังเอิญไปอัญเชิญ 2 ตัวละครหลักนี้เข้ามาในมิติแห่งทะเลหมอก และนี่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่พระเอกของเรื่องจะต้องเลือกว่าแสร้งทำเป็นว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกอัญเชิญมาโดยไม่เต็มใจเหมือนกับอีกสองคน หรือจะแสร้งทำเป็นตัวตนปริศนาที่ทรงพลัง เพื่อเอาข้อมูลจากทั้งสองคน